Stars are slipping down, glistening, and I'm trying not to think what I'm leaving now. No deceiving now, it's time you let me know. Let me know. When the lights go out and we open our eyes.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ในรายการของ Hard Gamer Channel นะครับผมในเกมที่รับชมคือ Minecraft นะครับผม ในการรีวิวเซิร์ฟนะครับผมตอนนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟของ นี่เลย Welcome to LEGOCRAFT PE นะครับผมน่าจะเป็นเซิร์ฟรวมมินิเกมนะครับผมไปดูของเดดแมนกันเลยทีมเดดแมนนะ โอ้โหเต็มตาเลย Coming Soon ไม่ได้ตาบอดคุณยายคุณนี้ก็มองเห็นแล้ว อ่าอะไรวะเฮ้ยเชี่ย อ่า survival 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 coming อะไรวะไม่ใช่ อ่าฮะ รอเหรอ อืม อะไรชัด อะไรวะ ไม่รู้ช่างมัน เฮ้ยโอ้โหมีระบบเลือดบอกด้วยว่าตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่นั่นจุดๆนี้โอเคอันนี้เขามีเกมอะไรวะดูแป๊บนี่เกมอะไรอ่ะ คิด พี พี เหรออืมเดี๋ยวไป Survival Game เหรอ Survival Game อ่า นี่อันนี้ก็หัวรีวิวแค่นี้ไม่อยากเข้าอันนี้ก็ มี Survival Game ให้เล่นนะผมก็หนุกอยู่ผมลองเล่นละเอ้ยชาบินเลย อันนี้ไปพีหนึ่ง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 เลย นะผม ไปเลย โอ้ยโอ้ย อาใจ โอ้ยโอ้ย รู้สึกว่า ณจุดนี้ผมจะแหลกนะครับผม โอเค ก็ขอก็ อือหือ เนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเขาจบก็ได้เดี๋ยวนี่จบว่าอะไร นี่ครับผมไอ โอ้โหล่วงลงมาเลย เอ้ยดาบใครก็ไม่รู้ตีแม่งเลย ดาบใครก็ไม่รู้เอ้ยได้ฆ่าได้เว้ย ตูดเลย ฆ่าได้แบบงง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 ดงดีน อ้าวฆ่าได้ก็เหรอ อะไรวะ เออของไปไหนวะ ฆ่าได้แล้วของไม่ drop แล้วเมื่อกี้เห็น drop นะ โอ้ย เฮ้ยโอ้โห จะหล่อซะหน่อยก็ไม่ได้หล่อ เนี่ย เฮ้ยไปไหน กลับมานี่ กลับมา กลับมานี่ดิไปไหนไม่เห็นกูเหรอ เฮ้ยอย่าหนีดิ โอ้โห อ่าขอขอรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับผมใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง Ip นะครับผมในเซิร์ฟของ LEGOCRAFT PE นะครับผมไม่ใช่เซิร์ฟ Lego นะ <laughs> มันไม่ใช่ชื่อเซิร์ฟนะครับผมก็อย่าไปเอาอะไรมามากเลยนะครับผมก็ เปิดมาให้เล่นแค่นี้แล้วครับผม ก็สำหรับ part นี้คงต้องขอตัวลาก่อนสำหรับนี้บ๊ายบายครับเจอกัน part หน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับผมเลย นะครับผม ผมจะทำคลิปดีๆมาให้ดูนะครับผมนะ เผื่อติดตามผมด้วยนั่นแหละครับผมก็สำหรับนี้บ๊ายบายครับเจอกัน part หน้า Ip ใต้ description